เอาละครับ เริ่มต้นมานะครับ ก่อนอื่นที่จะเล่นนะครับ เราก็จะสุ่มก่อนนะครับ ว่าใครจะเป็นคนเริ่มเล่นคนแรกนะครับ ก็ดูตรงอันนี้ก็จะเป็นตัวบอก player order นะครับ สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยจะมีตัวเลขนะครับ นี่ครับ เลข 4 player ใช่ไหมครับ 5 player แล้วก็ 6 player นะครับ ในกรณีที่เล่น 3 คนนะครับ เราก็จะใช้แค่ 3 ช่องนี้นะครับ แล้วก็สุ่มไปก่อนนะครับ นี่เป็นคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเล่น 4 คนเนี่ย เราก็ใช้ช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าเล่น 5 คนก็ใช้ช่องนี้ด้วย 6 คนก็ใช้ช่องนี้ด้วยนะครับ <coughs> ก็สุ่มมาก่อนใช่ไหมครับว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อน จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นที่เฟส1นะครับ เริ่มต้นที่เฟสที่ 1 issue share เริ่มต้นที่ผู้เล่นคนแรกนะครับ ดูที่ player order ว่าใครเป็นคนเล่นคนแรก เราจะถามเขานะครับว่าเขาจะทำการ issue share ไหม เราทำการ issue share แค่รอบเดียวในแต่ละ turn นะครับ ก็คือตอนเฟสนี้เลย เราสามารถ issue share เท่าไหร่ก็ได้นะครับ โดยการขยับไป1 step นะครับ นับเป็น1แชร์ใช่ไหมครับ1แชร์ละ อาจจะขยับอีกนะครับ2แชร์ หรืออาจจะขยับอีกเป็น3แชร์นะครับ สมมุติผมทำการ issue ไป3แชร์ใช่ไหมครับ ผมก็ได้เงินแชร์ละ5ดอลลาร์นะ ก็คือจะได้เงินทั้งหมดเพิ่มไปนะครับ15ดอลลาร์แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะถามผู้เล่นคนที่2ครับว่าเขาจะทำการ issue share ไหม อาจจะไม่ issue share ก็ได้นะครับ หรืออาจจะยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่การบริหารทางการเงินของแต่ละบริษัทเลยนะครับ เราก็ถามผู้เล่นคนที่3ถามจนครบแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มต้นในเฟสถัดไปนะครับ ก็คือจะเป็นการประมูลนะครับ หา player order นะครับ จะเป็นการประมูล ในอันนี้ผมขอยกตัวอย่างสัก 5 สมมติเป็น 5 คนแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพได้ง่ายกว่า เวลาเราประมูลครับ ต้องประมูลอย่างน้อยครับ1ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เวลามีคนประมูลแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราจะสู้เนี่ย เราต้องประมูลในราคาที่สูงกว่านะครับ สูงกว่าเท่านั้นนะครับ สูงกว่าเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เราเลย แต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่สู้ เราก็ต้องเลือกที่จะผ่านนะครับ ก็คือจะออกจากการประมูลนั้นไป เดี๋ยวผมจะประมูลให้ดูก่อนนะครับ เราจะประมูลเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหาผู้ชนะได้นะครับ วนไปเรื่อยๆเลย แต่ว่าถ้าใครออกจากการประมูลแล้วเนี่ย ก็จะไม่สามารถประมูลต่อได้อีกนะครับ สมมุติสีแดงนะครับ ประมูลไปที่2ดอลลาร์นะครับ สีชมพูครับ ประมูลต่อนะครับ สีแดงเริ่มต้นที่1ดอลลาร์ สีชมพูครับ ประมูลต่อที่2ดอลลาร์ สีน้ำเงิน เลือกที่จะผ่านนะครับ สีน้ำเงินก็จะออกจากการประมูลครับ ใน รอบนั้นเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นคนเล่นคนสุดท้ายไปนะครับ สีเขียวครับ สีเขียวสู้ที่ 4 ดอลลาร์นะครับ สีเทาครับ สีเทา สู้ที่ 6 ดอลลาร์นะครับ สีเทาสู้ที่ 6 นะครับ แล้วก็จะวนมาที่สีแดงนะครับ สีแดง เลือกที่จะผ่านนะครับ ผ่านไป อันนี้ก็แยกไว้ก่อนนะครับ สีแดงนะครับ อันนี้เล่นกัน 5 คนใช่ไหมครับ เขาก็จะตกมาที่ช่องนี้ครับ เพราะว่าช่องสุดท้ายเนี่ย มีคนตกลงไปแล้วครับ ก็คือสีน้ำเงินที่เลือกที่จะผ่านก่อนนะครับ ถัดไปสีแดงก็จะตกมาช่องรองสุดท้ายนะครับ ช่องนี้เราไม่ใช้นะครับ ปิดไว้ จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ย มันจะมีเป็นรูปเหมือนรูปเงินแล้ว รูปเงินใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นรูปเงินเฉยๆนะครับ เป็นแล้วก็นี้ก็จะมีปีกกานะครับกำหนดขอบเขตไว้ อันนี้จะเป็นรูป1/2ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี กำหนดขอบเขตไว้ อันนี้ก็คือเป็นขีดค่านะครับ ใครที่ตกลงบนช่องนี้เนี่ย เขาจะไม่ต้องจ่ายเงินที่ประมูลไปเลยนะครับ ส่วนถ้าใครตกลงในช่องนี้ เงินที่เขาประมูลไปใช่ไหมครับ เขาต้องจ่ายครึ่งหนึ่งครับของเงินที่ประมูลไป ปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้น อันนี้คือเขาประมูลไป1ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเขาตกลงในช่องนี้ทำการ ถอนตัวใช่ไหมครับ เขาต้องจ่าย 0.5 ดอลลาร์ แต่ว่าเราจะปัดขึ้นนะครับเป็น1นะครับ ถ้าสีชมพูผ่านนะครับ สีชมพูก็จะ จ่ายแค่1ดอลลาร์นะครับ อีก1ดอลลาร์ก็เก็บไว้กับตัว สีเขียวเขาอาจจะสู้ครับ สู้เป็น8ดอลลาร์นะครับ สีเทาก็จะเป็นคนเลือกครับว่าจะสู้ต่อไหม ถ้าไม่สู้ต่อนะครับ เขาก็ ตกลงในช่องนี้ครับ และก็ช่องนี้จะต้องจ่ายเงินเต็มๆเลยนะครับ สีเขียวก็จะตกช่องนี้ครับ สีเขียวเป็นผู้ชนะครับ ก็จ่ายเงินนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ตามลำดับ Player Order นะครับ เราจะเลือก Action นะครับ มันจะเป็นเหมือนผลประโยชน์ที่เราได้รับเพิ่มเติมนะครับ เวลาเราทำ อะไรก็ตามนะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจจะอธิบายทีหลังนะครับ ก็สีเทาครับจะเป็นคนเลือกก่อนครับ ว่าจะเลือกอะไรครับ ตามด้วยสีชมพูนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือสีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันจะมีหมายเลขอยู่นะครับ ซึ่งจะบอกว่า action ที่เราเลือกเนี่ยมันจะแสดงผลใน phase ไหนนะครับ ผลประโยชน์ที่เราเลือกเนี่ยมันจะมีผลใน phase ไหนนะครับ หลังจาก select action ไปแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่ phase build track นะครับ ใน phase นี้เนี่ยคือเราอาจจะสร้าง replace หรือ redirect นะครับ เส้นทางได้3 tile นะครับ3 tile ซึ่ง มาดูที่การสร้างก่อนนะครับ การสร้างเนี่ย มันก็จะมีพื้นที่หลักๆ คือ 3 พื้นที่นะครับ ก็จะมี เป็นที่ราบธรรมดาครับ มีแม่น้ำแล้วก็มีภูเขานะครับ อันนี้จะบอกนะครับว่า มันจะมี track หลายประเภทนะครับ เริ่มต้นที่ simple นะครับ simple ก็จะเป็น พวกทางตรงทางโค้งแบบนี้ครับ ถ้า complex coexisting นะครับ ก็คือจะ อารมณ์แบบเส้นทางขนานกันแบบนี้ครับ แล้วก็ complex crossing นะครับ ก็จะเป็นพวกที่มันตัดกันนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีเลขนะครับบอกจำนวนอยู่ครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคานะครับ ก็อันเนี้ยก็ดูว่าเราสร้างอะไร ในพื้นที่ไหนนะครับ ก็จะดูอันนี้ก็จะเป็นราคาว่าเวลาเราสร้างเนี่ย หนึ่งอันเนี่ยคือราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนถ้าเกิดเราสร้าง town นะครับ เราต้องสร้างในพื้นที่ที่เป็น town เท่านั้นนะครับ ก็คือพื้นที่ที่เป็นวงกลมสีขาวๆเนี่ย ถ้าเกิดเราจะทำการสร้างในพื้นที่นั้นใช่ไหมครับ เราอาจจะเลือก tile แบบนี้ครับ หรือว่า อีกกรณีหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราอยากสร้าง town ในพื้นที่ที่เป็น town เนี่ย ในพื้นที่ที่เป็น town แต่ว่าเป็น tile ที่เป็นประเภทอื่นๆ นอกเหนือจาก town เนี่ย เวลาเรามาสร้างใช่ไหมครับ เราต้องทำการ วางนะครับ วางตัวเม็ดขาวๆ อันใหญ่ๆเนี่ย mark ไว้แบบนี้ครับ ว่า เอ้ย อันนี้มันคือ town นะ town มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ เป็นการ mark ไว้ หรือว่าอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้วางให้ดูเฉยๆนะครับ ก็จะวางไว้แบบนี้ ก็จะเป็นเหมือนผ่าน town ผ่าน town แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นราคาครับ เวลาเราสร้าง town นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ คือ 1 ดอลลาร์นะครับ บวกนะครับ 1 ดอลลาร์ต่อเส้นทางนะครับที่ ออกจาก town นะครับ สมมุตินะครับ อันนี้ครับ ก็คือเริ่มต้นคือ 1 ดอลลาร์ละ ก็มีเส้นทางออก 3 ทางนะครับ คือรวมกันนะครับเป็น 4 ดอลลาร์นะครับ ก็จะเป็นราคาของ tile นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่าง tile แบบนี้ครับ ราคาเริ่มต้นคือ 1 ดอลลาร์ บวก ก็บวกไป 2 นะครับ เพราะว่ามีทางออกครับ 2 เส้นทางนะครับ ก็คือจะเป็น 3 ดอลลาร์ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง เอาละครับ กฎของการสร้างนะครับ ก็เวลาสร้างนะครับ ต้องออกจากเมืองนะครับ ออกจากเมืองแบบเนี้ย เป็นพวก city อะไรพวกนี้ใช่ไหม ออกจากเมือง ไปจบนะครับ ที่ town นะครับ ก็คือพวกหมู่บ้านเนี่ย หรือเมืองอื่นๆนะครับ ออกจากเมืองนึงไปที่ town หรือเมืองอื่นๆนะครับ เราไม่สามารถเริ่มต้นสร้างที่ town ได้ครับ ต้องเริ่มที่ city แต่อาจจะไปหยุดที่ town หรือ city ได้นะครับ โดยห้ามต่อนะครับ ต่อวนเข้า city ตัวเองนะครับ ดังตัวอย่างแบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็เวลาสร้างเนี่ย ห้ามให้มันตกขอบ map แบบนี้นะครับ ห้ามให้ตกขอบ map แบบนี้ หรือว่าห้ามลงแม่น้ำ ห้ามลงแม่น้ำแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะสร้างประเภทไหนก็ตามนะครับ ห้ามให้มีเส้นทางใดก็ตามตกขอบนะครับ หรือตกลงในทะเลนะครับ พอผมสร้างใช่ไหมครับ สมมุติสร้างแบบนี้ เราก็จ่ายราคาครับ ตามตารางนะครับ ก็คือ 2 กับ 2 นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ธรรมดา แล้วก็เป็น Simple Track Tile นะครับ เราก็จ่ายทั้งหมด 4 นะครับ อันนี้เราใช้โควต้าไปแค่ 2 นะครับ เราสามารถสร้างได้อีก 1 นะครับ อาจจะสร้างก็ได้ครับ ก็รวมกันคือจ่าย 6 นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาไอ้ตัวโทเค็นของเรามา mark ไว้เป็นเจ้าของนะครับ แบบนี้ mark ไว้นะครับว่าเราเป็นเจ้าของพื้นที่นี้ เจ้าของเส้นทางนะครับ ในกรณีที่เราแบบเกิดไม่พอใจเส้นทางที่เราสร้างไว้นะครับ เราอาจจะมา redirect ได้นะครับ สมมุติผมไม่ชอบใจเส้นทางนี้ครับ ผมอาจจะเปลี่ยนเส้นทางนะครับ เพื่อวนไปที่อื่นนะครับ อาจจะ redirect มาทางนี้ก็ได้ นี่ แบบนี้นะครับ โดยราคาของการ redirect นะครับ ก็คือ 2 นะครับ ต่อไปเป็นการ replace นะครับ สมมุติผมต้องการ replace tile นี้นะครับ เวลา replace เนี่ย เส้นทางเดิมเนี่ยยังต้องคงอยู่นะครับ ต้องแบบยังมีเส้นทางแบบยังคงเดิมอยู่นะครับ แต่อาจจะมีแบบเส้นทางเพิ่มเข้ามาได้แบบนี้นะครับ เป็นการ replace นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ replace simple tile นะครับ ให้กลายเป็น complex crossing นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 3 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาอื่นๆนะครับ นี่ก็ดูตามนี้เลย จะสังเกตว่าตรงนี้มันคือเส้นทางที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ คือจากเมืองเนี่ยไปจบที่เมืองหรือ town นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเส้นทางเนี่ยที่ยังเป็นแง่งอยู่แบบนี้คือเส้นทางที่ยังไม่จบนะครับ ตอนเราสร้างเนี่ยเรายังวาง mark ไว้อยู่นะครับว่าเป็นของเรา แต่ว่าพอจบ build phase นี้แล้วเนี่ย วนไปจนถึงรอบใหม่ใช่ไหมครับ พอมาถึง build phase ถัดไปแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้สร้างนะครับ ยังไม่ได้สร้างต่อจากเส้นทางเดิมแล้วเนี่ย เราไปสร้างที่อื่นนะครับ ไปสร้างเล่นที่อื่น แล้วเส้นทางเนี้ยใน build phase ถัดไปเนี่ย เราไม่ได้สร้าง จบ build phase ถัดไปนั้นนะครับ ไอเนี้ยของเราจะหายไปนะครับ และเส้นทางเนี้ยจะเป็นทางที่ใครก็สามารถมาสร้างต่อได้นะครับ และสามารถเคลมได้ สมมติมีสีเทานะครับ เข้ามาสร้างต่อนะครับ สร้างต่อแบบนี้ เขาก็สามารถเคลมนะครับว่าเขาเป็นเจ้าของเส้นทางนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้มาสร้างให้เสร็จนะครับ เขาก็มีโอกาสที่จะหลุดนะครับ แบบสีแดงได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างตอนสร้าง town ให้นะครับ ก็ สมมตินะครับ 1 2สมมติแบบนี้ ผมก็จะเอามาวางนะครับ ไอ้ตรงทางที่เป็นแง่งเนี่ยเราก็เอามาวางด้วยนะครับ นี่ คล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ ที่ยังสร้างไม่เสร็จ ถัดมาครับจะเป็นการ move good นะครับ ให้เราดูที่บอร์ดนะครับว่าเรามี locomotive เท่าไหร่นะครับ ก็คือ ดูว่าหัวรถจักรเราเนี่ย สามารถส่งได้ไกลแค่ไหนครับ อันนี้ก็คือ1ลิงก์นะครับ2ลิงก์3ลิงก์4ลิงก์5ลิงก์6ลิงก์ จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะเลือกส่งหรือว่าเราจะเลือก up locomotive นะครับ ในหนึ่ง phase เนี่ยคือเราจะวนกันคนละ2รอบนะครับ ก็คือวนเริ่มต้นตาม player order เลยนะครับ ก็คือสีเทา สีเทา สีชมพู แล้วก็สีแดงนะครับ โดยจะเริ่มต้นที่ สีเทาก่อนนะครับ จะเป็นคนส่ง จากนั้นสีชมพูจะเป็นคนเลือกส่ง แล้วก็สีแดงเป็นคนเลือกส่งนะครับ แล้วก็จะวนมาหาสีเทาอีกรอบนะครับ แล้วก็ไปจบที่สีแดงนะครับ ก็จะได้คนละ2ครั้งนะครับ ในการส่งครับให้เลือกนะครับว่า 1 จะเลือกส่งของหรือ 2 นะครับ เลือก up locomotive ครับ ถ้าเกิดเลือก up locomotive ครับ อันนี้ก็จะ up เป็น1 step ได้เลยครับ แบบนี้ ก็จะส่งได้ไกลขึ้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเวลาส่งครับ สมมติสีแดงมี locomotive อยู่ที่ 3 ใช่ไหมครับ มาดูกันนะครับ ก็การส่งนะครับ สมมติผมส่งสีเหลืองใช่ไหมครับ จากเมืองสีฟ้าตรงนี้ไป ก็ดูนะครับว่า อย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือ1ลิงก์แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็2ลิงก์ครับ ส่งเสร็จใช่ไหมครับ ก็จะกลับไปใส่ในถุงนะครับ แล้วเราจะได้รับ income นะครับ ตามจำนวนลิงก์ที่ส่งไป เมื่อกี้ส่งไป2ลิงก์ครับ แล้วก็ขยับ income ครับ ตรง track นะครับ ขึ้น2 step นะครับ แบบนี้นะครับ กรณีที่อยากส่งสีฟ้าตรงนี้ใช่ไหมครับ ส่งไปปึ๊บปึ๊บแบบนี้ไม่สามารถทำได้ครับ ถ้าเจอเมืองสีที่ตรงกับคิ้วของเราเนี่ย เราต้องหยุดทันทีนะครับ ไม่สามารถส่งข้ามไปอีกได้นะครับ กรณีถัดไปครับ สมมุติมีเส้นทางของคนอื่นนะครับ ส่งไป 1 2 2 ลิงก์แบบนี้ใช่ไหมครับ สีแดงได้รับ income ครับแค่1ลิงก์นะครับ อีก1ลิงก์นะครับจะเป็นของสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แบ่งไปคนละ1 income อีกกรณีหนึ่งสำหรับคนเล่นอะไรแผลงๆนะครับ ก็คือ 1 2 3 นะครับ แบบนี้ทำไม่ได้นะครับ ทำได้แค่ส่งนะครับ แบบนี้ครับ1นะครับ หรือว่าจะทำแบบ 1 2 อะไรแบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเวลาส่งเนี่ย เราต้องส่งไปเมืองอื่นเท่านั้นครับ ห้ามส่งเข้าเมืองตัวเองนะครับ ส่งแบบวนกลับมาที่เดิมก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ห้ามวนกลับมาที่เดิม ต้องส่งแบบเส้นทางที่แบบไม่วนที่เดิมนะครับ